การคาถาบูชาฤกษ์ Namo namassitvā ข้าแต่พระศรีตรีพิษ พิสิทธสุนทนวังสาธิคุณอดุลยเทพ มหิทธิมเหสราธิบดี บรมปรเมศสุรศัพท์วรสฤษดิ์ดำรงศักดิ์ และเอกอัครวชิรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราช และอมรนิวาสสัปปตาพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ กาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพลีกรรมบูชายาคพิธี ตามคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหารสรรพอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพ ขอพรท้าวสหัสนัยเทวราช บรมราชอิสราโกษา ขอพรบรมอิศรมเหศวรสุรีศรีบรมมหิสราธิปไตยไกรลาส ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาธิปวรวิสิทธิ์ ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์ สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพไกลวัน สัพพะเกาะละเมาะฝั่งอรัญรุกขลัดดาวารี สิงขรชนทลาดำเนิน หนหาวสถานพิมานมาศอมรทิพย์เทวาสำนัก ขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ สัพพเดชา จงทรงเทวกรุณา เชิญช่วยบำรุงรักษา ให้เจ้าภาพเกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทอญ Jaya dharo hari devaṃ jaya brahmā dhataraṭṭhaṃ suriya candimā āpo ca devā paṭhavī ca tejo tayo cāgamā varuṇā devā somo ca yasasā saha mettā karuṇākāyikā ārakkhadevā yasassino namassāma suvatthi hotu.